สวัสดีครับผมเฟรนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับวันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับเข้าสู่นัดที่ 4 กันแล้วนะครับเบิร์นลี่ย์นะครับทีมน้องใหม่เนี่ยนะครับก็เปิดรังเทิร์ฟมัวรับการมาเยือนของแชมป์เก่าหงแดงลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้จะเตะกันในวันอาทิตย์นะครับ14 กันยายน 2 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube นะครับเพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok นะครับให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับมาเริ่มกันที่ความพร้อมของฝั่งชาวบ้านนะครับเบิร์นลี่ย์กันก่อนกันละกันนะครับหลังจากเริ่มต้นฤดูกาลพรีเมียร์ลีกนะครับด้วยการพ่ายแพ้นะครับต่อท็อตแนมฮอตสเปอร์3-0นะครับเบิร์นลี่ย์เนี่ยกลับมาทำผลงานได้ดีในถิ่นเทิร์ฟมัวนะครับเก็บชัยชนะในบ้าน 2 เกมติดต่อกันในเวลาเพียง 4 วันนะครับเกมลีกนะครับเบิร์นลี่ย์ชนะนัดแรกของซีซั่นนะครับด้วยการเอาชนะซันเดอร์แลนด์นะครับทีมที่เพิ่ง เลื่อนชั้นนะครับขึ้นมานะครับด้วยกันนะจากเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับไป2-0นะครับส่วนคาราบาวครับรอบ2นะครับชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ 2-1 จากประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของโอลิเวอร์ซอนเน่นะครับเฮดโค้ชนะครับสกอตต์ปาร์เกอร์พอใจกับผลงานดังกล่าวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้โอกาสในบอลถ้วยเพื่อ rotation นักเตะนะครับเปิดโอกาสให้นักเตะใหม่และผู้เล่นที่เพิ่งหายเจ็บได้ลงสนามเรียกความฟิตด้วยนะครับเป้าหมายหลักของเบิร์นลี่ย์ในซีซั่นนี้นะครับง่ายๆเลยครับอยู่รอดเป็นใช้ได้แล้วนะครับเพราะว่าโอ้โหประวัติศาสตร์บอกว่านะครับในเกมนะครับพรีเมียร์ลีกเนี่ย 2-3 ฤดูกาลหลังเนี่ยทีมน้องใหม่ตกชั้น <laughs> นะครับขึ้นมาก็ตกชั้นกันเรียบุตเลยนะครับแล้วก็นะครับในสถานการณ์ของเบิร์นลี่ย์เองเนี่ยนะครับขึ้นชั้นมาแล้วก็ตกชั้นไปเนี่ยสลับกันเนี่ย4ฤดูกาลติดต่อกันแล้วนะครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยหวังว่าจะปิดเดือนสิงหาคมด้วยชัยชนะพรีเมียร์ลีกก่อนหยุดเบรกทีมชาตินะครับในพรีเมียร์ลีกนัดที่ 3 ด้วยนะครับ ไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับแม้จะนะครับเป็นรองนะเวลาไปเยือนเบิร์นลี่ย์จะไม่ค่อยชนะที่นี่อยู่แล้วสถิติไม่ดีเลยนะครับมาเยือนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ9 ครั้งแพ้ไป 4 แต่เสมอได้ถึง 4 ครั้งเช่นกัน ชนะได้ 1 ครั้งนะครับโดยนัดนี้สกอตต์ปาร์เกอร์ยึด 11 ตัวจริงจากชุดที่ชนะซันเดอร์แลนด์ด้วยนะครับ ในเกมที่เจอกับนะครับทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเบิร์นลี่ย์แพ้ไป 3-2 นะครับก็คือเกือบจะได้แต้มจากที่นี่แล้วแต่ว่ามาเสียประตูนะครับช่วงท้ายเกมนะครับเป็นลูกจุดโทษนะครับเป็นทางบรูโน่แฟร์นันด์ยิงเข้าไปนะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะถึงแม้จะไม่มีคะแนนก็ตามนะครับลูกทรงบอลเนี่ยใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสกอตต์ปาร์เกอร์กุนซือของเบิร์นลี่ย์ให้สัมภาษณ์กับ BBC นะครับบอกว่าผมรู้สึกเนี่ยผิดหวังเสียใจมากแต่ก็ภูมิใจในทีมของผมนะโดยเฉพาะการตอบสนองในครึ่งหลังผมภูมิใจลูกทีมผมจริงๆตอนจบเกมมาสะท้อนภาพรวมทั้งหมดทุกอย่างต้องถูกตรวจซ้ำแล้วซ้ำอีกผู้ตัดสินในสนามตัดสินว่าไม่ฟาวล์แต่ VR กลับตีความว่าเป็นความผิดพลาดชัดเจนนะครับสุดท้ายคนที่ตัดสินก็ไม่ใช่ผู้ตัดสินตรงหน้าเราแต่เป็นใครบางคนที่นั่งอยู่ห่างออกไปหลายร้อยไมล์นี่คือฟุตบอลทุกวันนี้นะครับคือก็เข้าใจได้บนแหละนะครับเพราะว่ามันแพ้นะแพ้ลูกด้วยลูกจุดโทษด้วย VR อะไรแบบนั้นนะครับ ในส่วนของนะครับนักเตะที่มีการบาดเจ็บนะครับของทางเบิร์นลี่นะครับก็จะมีเอ็กโซโจเซเบ้นี่ก็เด็กเก่าแมนยูนะครับบาชีฮัมฟรีเซกิอัมดูนี่จอแดนเบเยอร์จะเจ็บยาวนะครับคอนอร์โรเบอร์สันนะครับใกล้ฟิตแต่ไม่น่าทันเกมนี้นะครับช่วงก่อนปิดตลาดนะครับเบิร์นลี่มีเสริมทีมด้วยการยืมฟลอเรนติโนหลุยกลางรับจากเบนฟิก้ามานะครับจ่ายค่ายืมไป2ล้านยูโรขายดาโก้ชูรินอฟปีกซ้ายทีมชาตินะครับนอร์ทมาซิโดเนียให้โคเคลิสปอร์นะครับแบบไม่เปิดเผยค่าตัวแล้วก็อารอนแรมซี่ให้เลสเตอร์ยืมตัวนะครับปล่อยมานูเอลเบนสันปีกขวาทีมชาติแองโกลาให้สวอนซียืมตัวเช่นกันนะครับ เราไปดูความพร้อมนะครับของทางฝั่งนักเตะหงแดงลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับแชมป์เก่าของแดงลิเวอร์พูลนะครับมีนักเตะเนี่ยติดทีมชาติถึง 21 คนนะครับโอ้โหเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในแมตช์ล่าสุดในพรีเมียร์ลีกนะครับก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลนะครับทีมที่แข่งแย่งลุ้นแชมป์ด้วยกันนี้ไป1-0นะครับทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นจ่าฝูงเดี่ยวๆก่อนจบนะครับก่อนจบพักเบรกทีมชาตินะครับที่9คะแนนนะครับชนะ3นัดรวดนะครับลูกยิงสุดสวยนะครับของโดมินิกโซบอไลทุกคนน่าจะได้เห็นอยู่แล้วนะครับถือว่าเป็นลูกยิงที่ คือมันจะหาสวยกว่านี้ไปไม่ได้แล้วอ่ะนะครับอาจจะเป็นลูกยิงแห่งฤดูกาลก็เป็นได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าโซโบนะครับทำผลงานได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับเป็นเรียกว่าเป็นเบื้องหลังนะถ้าเกิดใครดูเกมลีกลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับสดๆทั้ง3แมตช์เนี่ยจะเห็นได้ว่าการถอยไปยืนเป็นแบ็คขวานะครับแล้วมาเติมเกมนะครับทั้งการเติมขึ้นไปยิงการยิงฟรีคิกนะครับต่างๆเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆนะสำหรับโดมินิกโซบอสไลน์นะคือไม่เคอะเขินเลยนะในตำแหน่งแบ็คขวานะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลเนี่ยมีปัญหาเรื่องของแบ็คขวาตัวจริงนะครับคอนเบลลี่ยังไม่ฟิตการเจ็บของจิมมี่ฟิมปงนะครับแล้วก็โจโกเมสนะครับก็ยังไม่ได้เล่นเต็มเกมสักเท่าไหร่นะครับก็ใช้วิธีการนี้น่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับในส่วนของข่าวคราวอื่นๆนะของตัวผู้เล่นลิเวอร์พูลก็ยังมี อิบราฮิมาโกนาเต้นะครับปฏิเสธการต่อสัญญาเป็นครั้งที่3แล้วน่าจะย้ายทีมนะครับการไม่ได้มาร์เกฮีในช่วงนะครับวันชั่วโมงสุดท้ายนะครับที่ทางพาเลซนะครับตัดสินใจไม่ขายให้ลิเวอร์พูลเนี่ยก็ลิเวอร์พูลบอกว่าเดี๋ยวกลับมาอีกทีก็ซัมเมอร์หน้าเลยเซ็นฟรีดีกว่านะครับแต่ก็ไม่แน่นะมกราคมนี้อาจจะซื้อนะครับยอมซื้อก็เป็นได้นะครับรวมถึงการได้อเลสเตอร์อิซักนะครับที่เข้ามานะครับในช่วงวันสุดท้ายของตลาดนักเตะนะครับแล้วก็มีภาพข่าวนะครับการลงซ้อมนะครับที่ AXA Sport Training เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับก็นั่นนี้อาจจะยังไม่พร้อมนะครับเดี๋ยวเราไปฟังนะครับบทสัมภาษณ์ของอาร์เนอร์สล็อตนะครับในหลังเกมที่นะครับชนะทางฝั่งอาร์เซนอลกันหน่อยก็แล้วกันนะครับอาร์เนอร์สล็อตนะครับให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับบอกว่าการเจอกับอาร์เซนอลนะถือว่าเป็นช่วงเวลามนต์ขลังที่จะเป็นชัยชนะของทั้งสองฝ่ายเรา ทำเกมได้ไม่ดีในครึ่งแรกเป็นเกมที่เรียบง่ายทั้งสองทีมมีเกมที่สูสีกันสำหรับผมแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเราเป็นฝ่ายได้เปรียบในครึ่งหลังแต่ทั้งสองครึ่งก็เลยแล้วแต่เป็นมนต์ขลังของเกมทั้งนั้นผม อาร์เนอร์นะครับยังพูดถึงฟอร์มการเล่นของแผงแนวรับนะครับบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยเตะมุมมากกว่าเรานะผมคิดว่ารวมกันแล้ว9ครั้งเราโชคดีที่เราป้องกันได้ดีมากผมไม่คิดว่ามันจะมากขนาดนั้นเพราะเราต้องป้องกันในคืนวันจันทร์ซึ่งเราแทบจะไม่ต้องป้องกันลูกแค่ลูกตั้งเตะเลยถ้าคุณเล่นกับอาร์เซนอลแล้วเสียลูกตั้งเตะไป9ครั้งแล้วชนะด้วยลูกตั้งเตะครั้งเดียวของเราผมคิดว่าโอ้มันโล่งอกไปเลยทีเดียวนะครับในวันปิดตลาดซื้อขายนักเตะนะครับทางอาร์เนอร์ก็บอกว่าผมมักจะเสริมว่า ด้วยเงินที่เหมาะสมและผู้เล่นที่เหมาะสมอยู่เสมอแต่ผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าผมแค่กำลังปรับอารมณ์หลังจากชนะเกมผมคงได้รู้ว่าคืนนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับคือตอนนั้นนะยังไม่ได้มีข่าวว่าสองคนสุดท้ายอย่าง เกฮีหรืออิซักจะได้ไหมนะครับสุดท้ายก็ได้นะครับในส่วนของโดมินิกโซบาไลนะครับให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับบอกว่าลูกฟรีคิกนี้ต้องซ้อมหนักมากๆโดยเฉพาะช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเรามีโอกาสได้ซ้อมบ้างเพราะว่าสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเรามีเกมแค่เกมเดียวพอมีอีก2เกมก็ต้องพักผมฝึกซ้อมมาตลอดชีวิตแล้วหวังว่าจะมีสัก 2-3 ครั้งที่ได้ฝึกซ้อมอย่างเต็มที่หวังว่าครั้งต่อไปจะออกมาดีเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับการเล่นแบ็คขวานะครับโซบาไลบอกว่าผมไม่เคยเล่นตำแหน่งนั้นเลยอาจจะเป็นครั้งหนึ่งในช่วง pre-season แบบปิดสนามกับสโต๊กวันจันทร์เป็นครั้งแรกที่ผมได้เล่นที่นั่นมันเป็นการพูดคุยที่ยาวนานสำหรับผมกับสล็อตผมเล่นในตำแหน่งที่เขาให้ผมเล่นพยายามทำให้ดีที่สุดและช่วยทีมเก็บชัยชนะให้ได้ ตอนนี้นะครับนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บนะครับของทางลิเวอร์พูลตอนนี้มี 2 คนเหลือแค่ 2 คนนะก็จะมีเซฟานไบสติดนะครับแล้วก็เจอร์มี่เฟมปงนะครับส่วนตัวที่เจ็บก่อนหน้านี้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนอร์เบลลี่โจโกเมสเนี่ยก็กลับมาพร้อมลงสนามนะแต่ว่าอาจจะขาดเรื่องของ match training หรือ match fitness ที่รอให้มันเต็มร้อยนะครับพร้อมเต็มที่นะครับแต่ว่าทางส่วนคอนอร์เบลลี่เนี่ยได้ลงเกมทีมชาติไปแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสมากๆนะครับที่ลงจะได้เล่นในเกมนี้นะครับเต็มเกมเลยนะครับเดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าทางอาร์เนอ สล็อตจะจัดตัวอย่างไรนะครับแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับคิดเห็นอย่างไรนะครับสำหรับการจัดตัวนะครับในแมตช์ที่จะถึงนี้นะครับ <laughs> ว่าใครเป็นแบ็คขวาดีนะครับหรือว่าหน้าเป้านะครับจะเป็นใครมิดฟิลด์ทางฝั่งขวาฝั่งซ้ายจะจัดตัวอย่างไรนะครับเดี๋ยวลงความเห็นกันมาได้นะครับผมก็จะมีข้อมูลจากนะครับทางสื่อนอกนะที่เขาวางตัวกันมาแล้วนะครับ Head to Head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมนะครับเคยเจอกันมา128 ครั้งเบิร์นลี่ชนะ38ลิเวอร์พูลชนะ61เสมอกันไป29 ครั้งนะครับ5นัดหลังสุดนะครับของเบิร์นลี่ก็ชนะ2แพ้3ส่วนลิเวอร์พูล5นัดหลังสุดชนะ3นะครับแล้วก็เสมอ1นะครับล่าสุดเจอกันในลีกฤดูกาล 2023-2024 นะครับลิเวอร์พูลบุกไปชนะไปกลับเลยนะครับชนะที่3แห่งนี้ก่อน 2-0 และกลับไปชนะที่แอนฟิลด์ 3-1 เบิร์นลี่นะครับไม่สามารถชนะลิเวอร์พูลได้เลยใน5ครั้งหลังสุดที่เจอกันแล้วก็ชนะลิเวอร์พูลในบ้านตัวเองครั้งสุดท้ายย้อนไปปี 2016 นะครับลิเวอร์พูลชนะในลีก3นัดรวดนะครับเจอราร์ด แอนโทนียิงประตูให้เบิร์นลี่มากสุด2ประตูโฮโกอิเกติเก้นะครับยิงให้ลิเวอร์พูลมากสุด2ประตูนะครับลิเวอร์พูลยิงได้อย่างน้อย1ประตูใน19นัดหลังสุดนะครับถ้าเบิร์นลี่ยิงนำก่อน 1-0 ในบ้านโอกาสชนะ 100% เบิร์นลี่มีค่าเฉลี่ยการยิงประตูในบ้านอยู่ที่ 1.38 ประตูต่อนัดนะครับลิเวอร์พูลมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูเวลาเป็นทีมเยือนอยู่ที่ 2.1 ประตูต่อนัดนะครับ เราไปดูนักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับไปกันทางฝั่งเบอร์ลี่ก่อนเบอร์ลี่นะครับเป็นเจดอนแอนโทนีนะครับปีกซ้ายชาวอังกฤษวัย 25 ปียิงประตูในลีกติดต่อกันมา 2 นัดแล้วนะครับตอนนี้เป็นนักเตะที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในทีมลงเล่น 3 นัดยิง 2 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์นะครับเป็นปีกซ้ายตัวหลักของทีมนะครับสถิติในการเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยเคยเจอกันมา 3 ครั้งยังยิงประตูไม่ได้เลยนะครับอันนี้จะโชว์ฟอร์มที่เทิร์ฟมัวร์ได้ดีแค่ไหนเดี๋ยวต้องมารอดูกันนะครับไปกันทางฝั่งลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นโมซาร่านะครับซาร่านะครับรับรางวัลนักเตะนะครับยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกนะครับฤดูกาลที่แล้วไปเรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าเป็นคนแรกนะครับที่รับ 3 ครั้งนะครับในพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับฤดูกาลที่แล้วลงเล่นกับลิเวอร์พูล 38 นัดยิง 29 ประตูกับอีก1 18 แอสซิสต์นะครับถือว่าเยอะมากๆฤดูกาลนี้นะครับลงเล่นไป 3 นัดนะครับก็ยิงไป 1 ประตูกับอีก1แอสซิสต์นะครับดูว่าศักยภาพของซาร่าเนี่ยยังดีเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามีตัวที่มาคอยแบ่งเบาภาระของซาร่านะครับอย่างฟลอเรนเวียตนะครับพุโกเอกิติเก้แล้วก็อเลสเตอร์อิซักนะครับโอ้โหสนุกมากๆนะครับซาร่าก็ยืนยาวๆไปเลยนะครับในตำแหน่งหน้าขวาใครก็มาแย่งซาร่าไม่ได้นะครับในส่วนของ10ตัวจริงที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้นะครับไปทางฝั่งเบอร์ลี่ก่อนเบอร์ลี่นะครับนัดที่แล้วถือว่าเล่นกับแมนยูได้อย่างสูสีนะครับถ้าไม่เสียจุดโทษในช่วงทดเวลาบาดเจ็บคงได้1แต้มมาแล้วนะครับสกอตต์ปาร์เกอร์จะยังคงใช้ชุดเดิมจะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูตัวจริงนะครับมาตินดูบัฟกาก็หลังซื้อคนแบ็คขวาคลายวอลเกอร์เซนเตอร์ฮาร์ฟแม็กซิมเอสเตฟยิงคู่กับยามาลเอ็กดาวนะครับแบ็คซ้ายเป็นคูริชีฮาร์ตแมนนะครับกำลังรับ 2 คนจอร์จคัลแลนจะยืนคู่กับเลสลี่โอโกชุกวูนะครับที่เพิ่งย้ายเข้ามาตัวรุก 3 คนทางขวายาคอบบรูนลาเซนตรงกลางฮันนิบาลเมชบี้นะครับนี่ก็เป็นเด็กปั้นแมนยูนะปีกซ้ายเป็นจอร์ดอนแอนโทนีนะครับหน้าเป้าเป็นไลฟอสเตอร์นะครับนี่ก็จะเป็นชุดที่ดีสุดของทางเบอร์ลี่แล้วนะครับ ไปกันทางฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับโอ้โหลิเวอร์พูลนัดนี้นะครับตัวผู้เล่นเนี่ยฟิตนะครับเกือบครบ 100% แล้วนะครับหยิบจับใครลงก็ได้นะครับแต่ว่านะครับหลังจากที่ลิเวอร์พูลเล่นเกมนี้นะจะมีเกมในศึก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับนัดแรกนะครับนัดแรกนะของรอบ league stage นะครับลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านรับแอตเลติโกมาดริดถือว่าเป็นงานหนักเช่นกันก็พลาดไม่ได้นะครับซึ่งในนี้อาจจะ เล่นนะครับเต็มที่ในครึ่งแรกแล้วมีการสับตัวผู้เล่นช่วงครึ่งหลังนะครับเพราะอาจจะต้องดูนะครับตัวผู้เล่นแล้วก็มองถึงแมตช์ถัดไปด้วยนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยในปี 2024-2025 เนี่ยก็พลาดนะตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายแพ้ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับไปในช่วงการโดนจุดโทษนะครับฤดูกาลนี้เนี่ยน่าจะเห็นปัญหาแล้วก็นะครับปรับจูนทีมกันใหม่นะครับในส่วนของการเล่นที่เจอกับเบอร์ลี่นะครับอาร์เนอ สล็อตน่าจะใช้ชุดเดิมจากนัดที่แล้วไปก่อนนะครับแล้วก็อเล็กซานเดอร์อิซักน่าจะสตาร์ทที่มานักสำรองนะครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูนะครับเป็น ทางอลิสันเบเกอร์นะครับทางแบ็คขวาเนี่ยอาจจะใช้โดมินิกโซบาไลลงไปก่อนเพราะว่าโชว์ฟอร์มดีนะครับแบ็คซ้ายมิลอสเคอร์เคสคู่เซนเตอร์ฮาฟนะครับอิบราฮิมาโกนาเต้ที่ปฏิเสธการต่อสัญญานะครับยืนคู่กับเฟอร์กิฟันไดมิดฟิลด์คู่กลางนะครับอเล็กซิสแมคลิสเตอร์แล้วก็ไลแอนกาเฟนแบกนะครับ 3 ตัวด้านบนนะครับทางขวาโมซาร่าทางซ้ายโคดิกาโปฟเรเวสเป็นหน้าต่ำนะครับเป็น playmaker แล้วก็หน้าเป้าเป็นฮูโกอิกิติเก้นะครับโอ้โหชุดนี้ลิเวอร์พูลนะครับแฟนๆหงแดงคิดว่าอย่างไรนะครับไหวไหมนะครับแล้วก็อยากเอาใครลงสลับตำแหน่งตรงไหนในคอมเมนต์บอกกันมาได้โดยส่วนตัวผมมองว่าชุดนี้ก็จะโอเคอยู่นะครับเพราะว่าเล่นกันมานะครับ3นัดแล้วก็เป็นประมาณนี้นะครับ ทัศนะนัดนี้นะครับผมมองว่าทางลิเวอร์พูลเนี่ยยังไงก็ได้เปรียบนะครับชั้นเชิงตัวผู้เล่นฟอร์มต่างๆถ้าไม่ฟอร์มตกหรือว่ามีลูกผีจับยัดจากเบอร์ลี่จริงๆเนี่ยลิเวอร์พูลน่าจะบุกเมาชนะเบอร์ลี่ไปได้นะครับไม่ยากนะครับ2-0นะครับ หากชอบคอนเทนต์ในสายนี้ของเราเพจไปดูบอลนะครับยังไงเนี่ยขออนุญาตนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งนะครับช่อง YouTube นะครับแล้วก็เพจ Facebook นะให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ ทัวร์ดูบอลแดงเดือดกับเพจไปดูบอลเที่ยว 2 เมืองลิเวอร์พูลและลอนดอน 16-23 ตุลาคม 2568 8 วัน 5 คืน พิเศษสุดๆเลยนะครับ มีโอกาสได้ดูถึง 2 คู่นะครับ นอกจากแดงเดือดแล้วเนี่ย เรายังไปดูคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับเอเวอร์ตันด้วยนะครับ เรียกได้ว่านะครับไปดูทีมของอาร์เน สล็อตชุดใหม่และทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาชุดใหม่กันทั้ง 2 ทีมเลยทีเดียวนอกจากนั้นนะครับเราจะไปทัวร์กันถึง 3 สนามนะครับแอนฟิลด์โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับและไปที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับในกรุงลอนดอนด้วยนะครับโอ้โหพลาดไม่ได้เลยนะครับทีนี้ ดูบอลจบแล้วนะครับเราจะไปช้อปปิ้งจุใจเพลิดเพลินกับการช้อปปิ้งที่ Cheshire Oaks Design Outlet นะครับและย่านช้อปปิ้งหรูใจกลางลอนดอนอย่างถนนออกฟอร์ดและห้างแฮร์รอดด้วยนะครับราคาแพ็กเกจนะครับและพิเศษสุดนะครับเพียง 189,000 บาทอย่าลืมเที่ยว 2 เมืองทัวร์ 3 สนามและไม่รวมช้อปปิ้งอีกด้วยนะครับตั๋วเครื่องบินไปกลับโดยสายการบินเอมิเรตสนใจสอบถามและจองทัวร์นะครับได้ที่ Line @gotostadium ได้เลยนะครับเพจไปดูบอลนะครับการันตีออกทริปได้จริงมากที่สุดของไทยปี 2022-2023 นะครับประสบการณ์การดูบอลต่างประเทศด้วยทีมงานเราเองเนี่ยมากกว่า 100 แมตช์นะครับถึงแม้เราจะไม่ใช่อินฟลูแต่ไปกับเราใจฟูแน่นอนนะครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ
8 วันในลอนดอน ดูบอลสดๆ 5 นัด แล้วทัวร์ 3 สนาม คุณว่ามันบ้าไปแล้วหรือเปล่า และนี่มันคือเรื่องจริงครับ มันคือทริปที่บ้าที่สุดของเพจไปดูบอล เราจะพาคุณไปดูพรีเมียร์ลีกเดือดๆ 3 คู่ แชมเปี้ยนลีกอีก 2 เกม ทั้งอาร์เซนอลปะทะแอตมาดริด เชลซีเจอกับอาแจ็กซ์แถมยังได้ทัวร์สนามเอมิเรตสเตเดียม ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียม และสแตมฟอร์ดบริดจ์ คำเตือนนี้ไม่ใช่ทริป VIP แต่เป็นทริปสายลุย ที่กินดื่มเดินทางเหมือนแฟนบอลลอนดอนเนอร์นำทัพโดยแอดมินของเพจไปดูบอลเองครับ ที่รับประกันความสนุกและความคุ้มค่าที่สุด ทริปนี้ 17-24 ตุลาคม รับแค่ 6 ท่านนะครับ แล้วที่สำคัญมีเวลาทำวีซ่าแค่เดือนกว่าๆนะครับ ใครมีวีซ่าอยู่แล้ว หรือพร้อมยื่นให้รีบตัดสินใจเลยครับ ถ้าหัวใจเรียกร้อง แล้วคิดว่าพร้อมลุย ทัก inbox เพจไปดูบอลมาได้เลยครับ ด่วนที่สุดจำนวนจำกัดแล้วเจอกันครับ